สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นค่ะ EP ที่ 308 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะ พี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋า add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาค่ะ ทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็น EP 308 ค่ะ วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะพี่หมายเลขที่ 1 เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมค่ะ หนุมานหลวงปู่ทิมหมายเลข 1 ค่ะพี่จ๋า เนื้อเก่าสวยค่ะพี่เป็นหนุมานใต้ฐานมีร่องรอยการอุดค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่มีรอยอุดค่ะพี่ นี่ค่ะ ตรงขามีตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าแบ่งปัน300 บาทหมายเลข 1 ค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นพระกิ่งปู่ทิมค่ะพี่ พระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋ามีโค้ดค่ะพี่หลังมีโค้ดนะคะพี่เก่าสวยหมายเลข 2 ค่ะ กิ่งปู่ทิมหลังมีโค้ดค่ะพี่จ๋าใต้ฐานมีโค้ดศาลา300 บาทหมายเลข 2 ค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะ ปู่แหวนสุจินโนค่ะพี่จ๋า2538 ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่แหวนปี 38 นะคะพี่จ๋ารุ่นทูลเกล้านะคะพี่300 บาทหมายเลขที่ 3 ค่ะ หมายเลข 4 เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารูค่ะพี่ พระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋าอาจารย์ฟั่นเนื้อเก่าสวยค่ะ ปี 2508 รุ่น 4 ค่ะพี่แบ่งปัน300 บาทพระอาจารย์ฟั่นค่ะ หมายเลข 5 เป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะ ปิดตาเนื้อผงกระดูกผีเก่าสวยหมายเลข 5 ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC 300 บาทค่ะพี่จ๋าพระปิดตาค่ะ เนื้อผงกระดูกผีเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลข 6 เป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดมีรอยจานค่ะ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการจานนะคะพี่เก่าๆสวยๆค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทหมายเลขที่6นะคะพี่จ๋าใต้ฐานก็มีจานค่ะพี่อ่ะหมายเลข7ค่ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่สมเด็จหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่300 บาทหมายเลขที่7ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพ่อพรหมหมายเลข7ค่ะหมายเลขที่8เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมติดจีวรค่ะพี่ พ่อเกษมหมายเลข8ค่ะ หมายเลข8นะคะพี่จ๋าปี23นะคะพี่ เป็นพระผงหลวงพ่อเกษม300 บาทนะคะพี่ยันหลังมีมาค่ะ หมายเลขที่9เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักค่ะพี่มีลงรักปิดทองหมายเลขที่9ค่ะ เบอร์9เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระปิดตาหมายเลข9ค่ะ300 บาทค่ะพี่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลข10เป็นพระเปิมเนื้อดินค่ะพี่จ๋า พระเปิมมีรอยบิ่นด้านบนเป็นพระเปิมเนื้อดินมีแร่ดอกมะขามมาโชว์ค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่จ๋าพระเปิมหมายเลข10ค่ะ300 บาทหมายเลขที่10ค่ะพี่ หมายเลข11เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่า300 บาทหมายเลข11นะคะพี่1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลข11เป็นพระสมเด็จ300 บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ12เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลข12 300 บาทค่ะ หมายเลข12ค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จค่ะ แบ่งปัน300 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋าหมายเลข13เป็นสมเด็จเก่าแตกลายงานเนื้อเก่าสวยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระสมเด็จหมายเลข13 300 บาทค่ะ14นะคะพี่เป็นสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆหมายเลข14ค่ะ แบ่งปันที่300 บาทค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข14ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่หมายเลข15เป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดเขาอ้อค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะ หลวงพ่อปานปี19ค่ะพี่จ๋าพัทลุงนะคะพี่พ่อปานวัดเขาอ้อ300 บาทค่ะหมายเลขที่15นะคะพี่เนื้อเก่าสวยเลยค่ะ16เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋าพ่อปานขี่นกด้านหลังมียันค่ะพี่พระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋า พ่อปานด้านหลังมียันมาแบบนี้ค่ะแบ่งปัน300 บาทนะคะพี่ด้านบนมีร่องรอยการอุดผงค่ะ เนื้อดินพ่อปาน300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่16ค่ะ17นะคะพี่17นะคะพี่จ๋าเป็นพระกุค่ะพระกุวัดกระชายนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ พระกุวัดกระชาย300 บาทนะคะพี่หมายเลขที่17ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋ากรุวัดกระชาย300 บาทค่ะหมายเลข18นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อหว่างค่ะ หลวงพ่อหว่างนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อหว่างเก่าสวยค่ะพี่หมายเลข18ค่ะ วัดถ้ำแพวัดกำแพงแสนค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสน300 บาทหมายเลข18ค่ะ19เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ดุลหมายเลข19ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ปู่ดุลปี08นะคะพี่จ๋าจังหวัดสุรินทร์ค่ะ หมายเลข19แบ่งปันพี่ FC 300 บาทเหรียญหลวงปู่ดุลค่ะ20นะคะพี่จ๋าเป็นขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ พระขุดสะหลวงปู่เผือกหมายเลข20ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าขุดสะปู่เผือก300 บาทหมายเลขที่20ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาค่ะ21เป็นพระนางพญาค่ะพี่นางพญาเนื้อดินเก่าสวยหมายเลข21ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋านางพญาเก่าๆ300 บาทค่ะพี่ ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหมายเลข 21 เป็นพระนางพญา300 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะ 22 นะคะพี่ 22 เป็นเหรียญหลวงพ่อริมค่ะ วัดอุทุมพรนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อริมวัดอุทุมพรเก่าๆเลยค่ะ300 บาทหลวงพ่อริมวัดอุทุมพรสภาพใช้นะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลข 23 เป็นพระกลีบบัวหลวงปู่โต๊ะค่ะ กลีบบัวปู่โต๊ะหมายเลข 23 นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีกลีบบัวนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีอักขระลายยันมาชัดค่ะ แบ่งปัน300 บาทค่ะหมายเลขที่ 24 ค่ะพี่จ๋า24 เป็นเหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะคะพี่จ๋าวัดม่วงชุมค่ะ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมค่ะพี่ มาในเลี่ยมปี 2508 ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋า รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ อ่ะหมายเลข 25 เป็นพระชัยวัดสุทัศน์ค่ะพี่ พระชัยหล่อครึ่งซีกวัดสุทัศน์หมายเลข 25 ค่ะเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า เก่าๆนะคะพี่เป็นพระชัยวัดสุทัศน์ค่ะแบ่งปันพี่ FC 300 บาทหมายเลข 25 ค่ะ 26 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมการเลี่ยมค่ะพ่อเงินมาในเลี่ยมเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหน้าตามาชัดสวยเลยค่ะพี่ เป็นรูปหล่อค่ะพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่เลี่ยมไว้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าหมายเลข 26 300 บาทค่ะ 27 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกวยวัดเดิมบางนะคะพี่ออกวัดเดิมบางค่ะพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานพ่อกวยวัดเดิมบาง300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข 27 นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ 28 เป็นพระวัดพลับพิมพ์วันทาค่ะพี่ พระวัดพลับพิมพ์วันทานะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ1องค์300 บาทค่ะพี่จ๋า2องค์500 บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะหมายเลขที่28วัดพลับพิมพ์วันทา300 บาทค่ะ29เป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้ง2483หูเชื่อมค่ะพ่อพริ้งเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่หลวงพ่อพริ้งนะคะพี่จ๋า2483 300 บาทหมายเลข29ค่ะ หมายเลข30ค่ะพี่จ๋า30เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ พ่อเอียนะคะพี่จ๋าหน้าตามาชัดอยู่นะคะพี่ผ่านการใช้งานแต่หน้าตายังคมชัดสวยค่ะพี่ หลวงพ่อเอีย300 บาทพ่อเอียวัดบ้านด่านหมายเลข30ค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่308ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า